โอ้
ไม่ได้แกล้งข้างหน้ามันเบรกให้ไม่เบรกอีกไม่เบรกก็ชนตูดมันเลยดิ
กำลังจะพูดพอดีเลย
โอ้โห หลอนทั้งนั้นนะโอ้โห โอ้ยอย่าหลอนดิโอ้ จะพาข้าหลอนดิ
Okay.
สบายดีพี่น้องพ้องไปสุขุสุขคนกันแล้วกันนะพี่น้อง สุขีมันเสมอมันแก่ทั้งพ่อแม่อายไอ้น้องลุงป้าครูสุขคนกันแล้วกัน ใจประสงค์สร้างกลางดงกะวาทงใจประสงค์ขี้คานกลางบ้านกะวาดงพี่น้อง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดานหอดสายตาตรงหน่วยแก้วในธรรมกะกลหาเพิ่นว่า เป็นคนนี้ให้คอยตักคอยตอนเสียนตอนแกงปลา ให้คอยวิทย์คอยสาอย่าได้สว่างไว้คันหักเป็นตายำให้ทำกินเฝ้าฟังอย่ามัวนั่งเขาเมามัวเบาแต่บ่ดีพี่น้อง เพิ่นว่าให้คอยคิดคอยแก้คอยแก้คอยดึงคอยคุดคอยขนคอยค้นคอยคำ ให้คอยทำการสั่งอย่าวางใจให้คอยแลนให้คอยย้อคอยแงนเจียนก่อนตอนค่ำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบกันแล้วกับพี่น้องก็บ่าวผู้ฮ้ายสายป่วงคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมบ่มีหยังจักอย่างพี่น้องมีแต่ความบ้า มื้อนี้สิพาป่วงพี่น้อง มื้อนี้ออกมาข้างนอกพี่น้องแถวแสมดำ มาส่งงานพี่น้อง มาเบิ่งเมืองเจริญเพิ่นพี่น้อง
เป็นเอามาก
จีประมาณนี้พี่น้องประมาณ
เป็นเอามากนะลูกน้องกูเนี่ย ขากูไม่ออก
ธรรมดา สายป่วงพี่น้องสายป่วงมื้อนี้ป่วงอีหลีพี่น้องมาป่วงพี่น้อง
วันนี้ยังปวดไม่ออกถอนตังค์ไม่ได้ วันนี้ยังเซ็งอยู่ยังถอนตังค์ออกมาไม่ได้เซ็ง จะไม่มีตังค์กินข้าวก็ถอนไม่ได้นี่แหละ เมียก็ไม่ให้ตังค์มานี่แน่
ทำไมไม่ให้ถอนวะ
มันไม่ถึงเวลามันนี่แหละมันบอก11 โมงคนนะนี่ซึ่ง9 โมงเองนะ กลับโรงงานไปทำอะไรนั่งเล่นเกมไหม มันไปนั่งอยู่ในโรงงานไปนั่งเล่นเกมอยู่ไปถ่ายนะโอ้โหอายเขาแย่เลยนะ
ลง YouTube ลง YouTube อายทำไม
เบนซ์ป้ายแดงด้วยเอาไหมเนาะ
นี่เมืองเจริญพี่น้อง
เอาคนขับเบนซ์ป้ายแดงไหมเนาะ
เมืองเจริญพี่น้อง รถติด
เดี๋ยวไม่ให้รถมันเลี้ยว
นี่ผู้สาว ข้ามถนนเว้ยเห็นเต็มๆเลยที่นี่
Wow. Okay.
ไปครับไปครับ
ถ้าเป็นผู้ชายเราไม่ข้าม เห็นเป็นผู้หญิงเดินไปให้ข้ามเลย ไปกับเมียยังจอดให้เขาข้ามเลย
อะไรวะ เป็นเอามากแล้ว
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องออกถนนใหญ่แล้วที่นี่ นี่แหละชีวิตของคนจนเนาะพี่น้อง ชีวิตเลือกเกินบ่ได้แต่เลือกทางที่จะเดินได้พี่น้อง
ทางรถติดกันนะ ดูดิ
ยาวพี่น้องยาวว่ะดิยาว ยาวครับ
เดินทางรถติดกันนะ
จากที่ละพี่น้องเอ้ยทุกอย่างให้ปากกำกินมันกันหมกกินมันหมกปากบอกกำปานนี่ รถติดพี่น้อง ผักบอ สวย เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านเฮา เบิ่งเอา เมืองเจริญ
สร้างไม่เสร็จทักที
เดี๋ยวลองดูมันจะชัดไหม
ชัดไหมลูก พอได้อยู่มั้ง
เบิ่งคนขับบ่พี่น้อง
เฮ้ยไม่ต้อง
คนขับโสดเด้อพี่น้องเด้อสาวได้ว่างสาวได้ว่างทักได้พี่น้อง ทั้งโสดทั้งสดพี่น้อง เกี้ยงก็สอดปอดไอ้ซ้อยใส่เวอร์ดังตองตัดพัดแต่เป็นเบาไม้ยังบ่มีแม่ซ้อน พัดแต่เป็นก่อขึ้นบ่มีเครือสีเขียวอุ้มพัดแต่เป็นปุ่มใหม่เครือสีเขียวก็บ่มีพี่น้อง เกี้ยงฮอดใบใสฮอดกระดูกเกี้ยงฮอดกระโปงปานเขาปานล้านพุ่นแล้ว
วางพักเถอะ
เนี่ยคนขับพี่น้องโสดโสดพี่น้องทักได้สาวได้โสด ทักมาได้นะพี่น้อง ทักมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเสียเบอร์ให้
ไม่ต้อง
สิบหายแล้ว
งานงอกกันสิ
เมียรู้งานงอกเลยไอเป็นเจ้าของกิฟต์วะ
ใครถ่ายวะ โอ้โหอยู่ในยูทูบด้วยเว้ยเฮ้ย
ไอ้นี่เขาเพิ่งสร้างทางพี่น้องสร้างทางด่วนพี่น้อง
ในทางด่วนเองนี่มันสะพานกลับรถ
สะพานกลับรถเหรอโอ้ว่าผิดพี่น้องว่าผิด เกี่ยวกับทางด่วน
ทางด่วนอยู่ข้างในนู้นไม่ใช่สะพานกลับรถเนี่ย ทางลงเนี่ยตรงเนี้ยจุดลงมัน
เมืองเจริญพี่น้องเมืองเจริญ ใช้ชีวิตแบบนี่ล่ะพี่น้องหาสาวกินคำพี่น้อง ทำหาก็บ่ได้กินพี่น้อง ผู้ใดว่ามากรุงเทพมันสบายมาเด้อพี่น้องมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อ
ใช่ไหม
<laughs> คิดดีๆก่อน
บ้านอยู่นานอันดีแล้ว
คิดดีๆก่อน อย่าคิดว่ามาแล้วสิสบายพี่น้องมันบ่สบายหรอกพี่น้อง
พอๆกันนั่นเนี่ย
ผู้พูดรถติดพี่น้อง รถติดพี่น้อง
วันนี้วันเสาร์นี้
นี่รถติดพี่น้อง
วันนี้วันเสาร์นี่
รถติดพี่น้องเป็นสายเลยพี่น้อง
โอ้ว่าแล้ว ว่าอะไรแล้วนะแก้วใครวะนะ
อะไร
แก้วน้ำ
รถติดพี่น้องเขตแม่ดำตัวนี้ นี่แถวไหนวะแม่ดำบางบอนนะ
พันท้าย
เอาพันท้าย ไปถึงไหนแล้ววะ หลอนเลย
เสร็จรัวสิ อย่าหลุดสิ ว่าเลยสแมัดำมาตั้งไกลแล้วเข้าเขตพันท้ายแล้ว
ไปน้ำคนบ้าพี่น้องมานี่ มาน้ำคนบ้าสิพาป่วงมานี่ บ่แม่นคนขับรถเด้อพี่น้องคนไทยแหละ สายป่วงตัวจริงนะ สิพาป่วงพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ้งทางพี่น้อง บ่มีฝุ่นพี่น้อง ฝุ่นบ่มีพี่น้อง แหม มีตำรวจไหม ไม่มีแล้ววันนี้
มีแต่ยังไม่ถึง ไม่มี ไม่มี ต้องมี10 ล้อไอ้ พ่วงคันนี้ลงเลย10 ล้อเนี่ยลงข้างมันเลย
นี่พี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
หน้าเมีย
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน ไม่นี่ก็ไปส่งของพี่น้องเอ้ย เพิ่งมาแต่ส่งของพี่น้อง ใกล้สิฮอดโรงงานแล้วล่ะเฮา
รถอะไรวะ10 ล้อ
ช่วยเด้อพี่น้องเด้อช่วยอุปถัมภ์กับสู้เด้อ อดใจเยือนกินคาต่างเขงอดใจเยือนกินลิงต่างกระต่าย อดสาเบิ่งนาและฟังเสียงคนผู้หายซ้ำพ่อผู้เป็นดีในเด้อพี่น้อง จังที่ละวาสนาคนผู้ให้พี่น้องเด้อ วาสนาคนผู้ให้คือจังบอยขาดแองคือจังแกงขาดหมอบ่มีพอดอกกูกล้อง อายได้ขึ้นข้างๆหาทางลงจังมันยากลำบากหลายกระดอบ่มีแล้วผู้สิเอาพี่น้องเด้อ สาวได้โสดทักได้เด้อพี่น้อง ตอนนี้โสดพี่น้อง เมียบ่อยู่พี่น้อง
กลับห้อง กลับห้องไปอ่ะ
กลับห้องไม่โสด ตอนนี้โสด
ตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ เฮ้ยตอนนี้พี่ก็โสดอยู่เหมือนกันนะ
ก็นั่นล่ะ ก็ถึงได้บอกนี่ไง
ตอนนี้พี่โสดอยู่เหมือนกันนะ อยู่ข้างนอกโสดเนาะ
กลับบ้านแล้วมันเป็นอาณาเขตของเมีย โสดไม่ได้ เมื่อนี้รถโบราณไม่ได้พี่น้อง ปกติรถติดกว่านี้พี่น้อง สายเลย ถ้าไปสุพรรณเนี่ยโห สวยเลยนะ
จะแรมมากเลยใช่ไหม
ฮะ
จะแรมมากเลยใช่ไหม ไปไม่ง่าย
บรรยากาศสวยมากเลย พี่น้อง ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ใช้ได้ จะไป
ไม่ยอมไปแค่คันข้างเลย
ยับอ้าว ลูกพี่พาเหยียบพี่น้องปาดซ้ายปาดหน้าปาดหลังปาดซ้ายปาดขวาเดือฟัด สิบหายเรา ใจเย็น ใจเย็น เงินก็รวยพี่น้องเอ้ย
ทางโล่งจะตายไม่ยอมไปเนี่ยที่ปากนี่แม่ง โอ้โหรถมันออกมาจากข้างนอกข้างในติด พวกไปเที่ยวไงเนี่ยลงใต้
นี่ทางด่วนพี่น้องหากระซัง สั่งทางด่วนพี่น้องเอ้ย ทางข้างล่างนี่รถวิ่งบ่พอกันพี่น้อง บ่พอวิ่งบ่พอแล่น ต้องสร้างทางข้างบนอีก เดี๋ยว อีก10 ปีข้างหน้าอาจจะ ผมมีรถวิ่งได้พี่น้องที่นี่ เครื่องบินได้ที่นี่เลย สงสัยคือเครื่องบินพี่น้อง
ข้างบนลานบิน ทางวิ่งของ
บินเอาพี่น้องข้างล่างมันบ่มีให้วิ่งพี่น้องรถสิติดหลายกว่านี้ มื้อนี้ภาพพวงอีดีพี่น้องมื้อนี้มื้อวันสันดีมื้อสีวันดัน มื้อสันวันดี
วันนี้มันวันอะไร
ภาพพวง วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไงวันนี้วันดี
ฟ้าหลุดแต่เช้าเลยอ่ะ ปกตินี้ยังไม่หลุดนะช่วง8-9 โมง
<laughs> วันนี้ดีดวันนี้ดีดเมื่อคืนอยู่กับเมียก็เลยดีด
เมื่อวานเมียไปเล่น
แต่ว่าพี่น้องเมื่อคืนได้ขาของพี่น้องก็เลยอารมณ์ดีมื้อนี้ แต่เช้าเลยพี่น้อง
ทุเรียนไหมเล่า
ฮะ
ทุเรียนไหมเล่า
ทุเรียน มาเคียบพี่น้องมาเคียบ
เจ็บหนาว
เคียบน้ำ <laughs> โอ้ยทุเรียนมาเคียบน้ำพี่น้องโอ้ใหญ่ขนาดพี่น้อง มาเคียบประเทศลาวบ่ใหญ่จำนี่พี่น้องเคียบประเทศไทยใหญ่พี่น้อง เคยเห็นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเคยเห็น เคียบน้ำมันมืดเนาะพี่น้องเนาะคือฝนสิตกว่ะ
มันแดดคักๆนี่ละ
<laughs> โอ้ยสายตาบ่ดีพี่น้อง
มันแดดคักๆนี่ละ
ร้อน
รู้สึกฝนจะตกเลย
ช่วงนี้รู้สึกร้อนพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศในเมืองเลยพี่น้อง
โอ้ยชนบทเราไม่เมืองแล้ว
เออไม่ชนบทพี่น้องว่าผิดพี่น้องว่ากลับหลังปิ้นท้อง ว่าปิ้นท้องพี่น้อง อันนี้ตลาดไส้มหาพี่น้องตลาดไส้มหา มหาชัยพี่น้อง โอ้ผู้สาว ยอดเลย โอ้โหรุดเรื่อยเลย
ไม่อะไร
ไปมา
นี่ก็สาวนี่ข้างใส่แว่นด้วยเห็นไหมล่ะ
โอ้สาวที่ไหนเนี่ย นี่แม่เลยแหละ
อ่านรูปสาวเขาอาจจะสวยก็ได้นะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถนี่คือใหญ่เลยพี่น้องรถเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง กัดอันตรายกัดมงเดียวพี่น้อง นี่ลอดทองพี่น้องลอดทองงูเหลือม ลอดทองงูใหญ่ ใกล้เลยพี่น้องใกล้จะหอดโรงงานแล้ว มา เข้าปั๊มพี่น้อง ปั๊มน้ำมันเลยพี่น้อง เวนปั๊มคนปั๊มคนกูเลยนั่งอยู่ ชิบหาย
มาทางนี้ ฟอร์ดทางนี้ ขับฟอร์ดมา
ผัว
น่าจะผัวอยู่ในรถจะซื้อกาแฟไปให้ผัว
โอ้แสงตะวันพี่น้องวันนี้ แจ่มเลย เจ๋ว เจ๋วพี่น้องเจ๋ว เนี่ยบ่เห็นทางแล้วพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยวก็หายแล้ว โอ้ไม่หายเว้ยกูจะเข้าซอยเว้ย
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ภาพแบบบ่ชัดเจนปานใด สู้แสงตะวันบ่ได้พี่น้อง เจ๋วโอ้ ของซองดูฮีพี่น้อง รถบินได้อยู่ครับ ทาง4เลน5เลนพี่น้องแต่ บ่พอกัน แล่นพี่น้องรถหลายคน มีทั้งข้างล่างข้างบนพี่น้อง
มีอะไรให้เราวิ่งมีเส้น
ฮะ
มีเส้น 120
ไปเซ็นดีกว่า 120
ไม่ใช่120มีงานมีเยอะ มีเส้นมันวิ่งแค่30กว่าแพ็ค 1,500 แพ็ค
1,500
1,050 แพ็ค620 แพ็ค355 แพ็ค
พอดีเป๊ะ
ที่สำคัญปิดฝาท้ายวิ่ง ปิดประตูวิ่ง
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว จำซอยไว้เด้อพี่น้อง ซอยท็อปอิน โรงแรมท็อปอิน เฟอร์เริบ นี่ อันนี้คลองสีวา เบิ่งเด้อพี่น้องป้องปาย หมู่คู่ก็ได้ เคยมาบ่แถวนี้ เฮาคือสิเคยมาอยู่นะ จำได้ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มันก็เริ่มเจริญขึ้นแล้วพี่น้อง เข้ามาทางน้อยรถยังติดอยู่ แบตเตอรี่จะหมดแล้วว่ะ
ไปชาร์จไหม มีที่ชาร์จไหม ทำไมไม่พกที่ชาร์จมาเลย
มีที่ชาร์จ หาได้อยู่ 24 ชั่วโมง 2 วันไม่หมดหรอก สามแยกวัดใจพี่น้อง
ของห้างมึงอะ
พุ้นละ ห้องบ่าวผู้ฮ้ายสายป่วงก็ไปพุ้นละ ตรงๆ ไปพุ้นละพี่น้อง โอ้ ตรงๆ ไปพุ้น อันนี้คือรถไปเฮ็ดงานพี่น้อง ไปเฮ็ดงานสิมานี่พี่น้อง อันนี้คลองบางน้ำจืดเด้อพี่น้องเด้อ คลองบางน้ำจืด ถนนบางน้ำจืดพี่น้อง
เปิดไลน์ เปิด ไม่ได้อ่านเหี้ยเลย
บางน้ำจืดพี่น้อง นี่คือซอยไอ้บ่าวผู้ฮ้ายสายป่วงเฮ็ดงานพี่น้อง ซอย
คันนี้เปล่าวะ คันนั้น
ไม่ใช่ ธูปหอมรุ่งเรืองพี่น้อง กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าขอจบคลิปลงไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะว่าให้พี่น้อง ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี คิดเงินก็ขอให้ได้เป็นพัน นอนฝันขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นขอให้ได้เงินแสน แบมือไปขอให้ได้แก้วมณีโชค โรคร้ายอย่ามาพาน มารร้ายอย่ามาเบียด ความที่ได้จังไรอย่าได้มีมาใกล้ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความมาดปรารถนาก็แล้วกันเด้อพี่น้อง ขอให้เฮงๆ รวยๆ ก็แล้วกันพี่น้อง สบายดี สบายดี โอเค